Go. Somewhere. Somewhere no one take.
อืม
WTM
โอเค เห็นนะ
เออ เอาสีม่วงได้ไหม ม่วงชมพู
อืม
ม่วงชมพู
ตรงไหน
เอาแค่ม่วงกับสีชมพูอ่ะ
เริ่มใหม่ประเด็น
แล้วกูทำแบบ
อ้าว มันไม่ได้ทำงานขนาดนั้นไม่ใช่หรอ
เย่
ม่วงชมพูใช่ไหม
มันยากมากเลยเหรอ
ลองเลย
เฮ้ย
เออ
เขาไม่รู้ เอาสีนี้กับสีนี้เนี่ย
ตอนนี้อยู่ไม่มีเพื่อนเลย
สีนี้สีนี้สีนี้สามสีนี้ โอ้
มิอยากให้เป็นเขาเลย พูดตรง
นะ
แค่นี้ก็สวยแล้ว ขอแค่มีสีพวกนี้แหละ
ๆน้ำเธอเยอะไปไหนหมอ น้ำจะเยอะไปไหน นั่นฝาคิวนั่นฝาคิวนั่นฝาคิวคิววาวตรงนี้
ก็ฝาหมดมันอยู่ตรงนี
คิว้อะกับพี่หน่วยอยู่ตรงไหนเมื่อกี้นี้ อยู่ตรงไหน
แล้วมันไปไหน
มันยากไหม
ฮายายา
ทำไม
เกลียดคิวอ่ะ
คือมันต้องถ่าย
ทำไมมันไม่ กำ
ฝาไปไหนอ่ะ คิวฝาหมดไปไหน
มันต้องทำไมนะ
อ๋อ
ฮะ อะไรนะ
เปล่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะมันต้องทำไมนะ
หิว
มันไม่มีอะไรไม่พูดเลยพูดเลย
หาฝาไม่เจออะ
เฮ้ย
ของมันบอกของมัน
พอละเขียนเยอะๆหนังสือจะเป็นลม
เอาโทนสีม่วงม่วงชมพู ม่วงม่วงหวานหวาน
แล้วก็เขียนงี้นะพอถึงเวลาอ่านไม่ออกแล้วทีนี้
ชมพูหวานหวาน
เนี่ยหวานพอปะ
เฮ้ยเขียนสวยมากอ่ะ
ถึงเวลาก็จะอ่านไม่ออก แต่ถ้าเขียนมาธรรมดาเขียนไม่ได้ไง
เป็นคนมีศิลปะนะเนี่ย
อืม
อย่างนี้โอเคปะ
อ่ะฮะสีชมพูอ่อนกว่านี้นิดนึง แบบให้มันเป็นสีแบบ
คือป้าหมวย
พี่แม็
ไม่ใช่
โทษที
กเห็นฝาหมวยไหม
โทนแดงอ่ะเป็นสีโทนแบบชมพูม่วงสีชมพูสีเนี้ย
แต่นั่นนี่เพิ่งเดินมาครับผม โอ้
คิว
เอาอะไรมา
ฝา
อืม
ไม่รู้
อันไหนหมึกหมด
เออเอา
แท่งไหนหมึกหมด
ไม่มีอ่ะ
ไม่รู้
มีแต่เกือบหมด
เอาไปทิ้งเถอะ
ก็เอาฝามา แค่นั้นแหละโวยวายเหลือเกิน
ใครโวยวายโวยวายตอนไหน
เมียเธอโวยวาย
แม็ก
พี่แม็กพี่แม็ก
แม็ก
พี่แม็ก
เย้ สวยสวยสวย
The sun goes down, the stars run out, I know that now now. My universe will never be the same. I'm glad you came, I'm glad you came.
ดีดี
ร้องให้ดี
เฮ้ยแล้ว
ถนัดซ้ายเหรอ
อ้าว น้องก็บ่นให้ฟังตั้งแต่แรกแล้วนะ
รู้แล้วแต่ว่าแบบ
ยุ่งเขาเนาะจะหนักข้างไหนก็เรื่องของเขาไหมน้ำ
อะไรนะ
ไม่มีไร
พี่เขียนน่ารักจังอะแต่ว่าแต่ก็เขียนน่ารักกัน ดู
น่ารักยังไงวะ
ดูไปดูมามันน่าเกลียดอะพี่มันไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวดูแบบเราดิ
คือตอนแรกคิดในใจว่าเออตัวเองก็ลายมือน่ารักดี
น่ารัก น่ารักจริง
มองไปมองมาน่าเกลียด ทำไมมันน่าเกลียดจังเลยเนี่ย พี่น้ำบอกว่าท่อนตัวเองต้องเขียนใหญ่ๆ ครึ่งแผ่นแต่ติดที่ฉัน
Up to you, up to you.
แปลว่าอะไร
Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack, 'cause where I live for the night.
ต้องเขียนฮุกอีกรอบ
That tap in play for a CD, bring up to the party, taking a little bit
But
เคสเอ้ยเคสเอ้ยน้ำเอาของน้ำมาดิ
jam
คลาสสิก
จานหยิบของน้ำให้หน่อย
แล้วแต่
เอ้า
Taking a little bit too.
มีการแล้วแต่พี่มันด้วย
แต่ติดที่ฉัน แต่ติดที่ฉัน
นานไหม
เขียนไม่ใช่ไปละเดี๋ยว แค่เขียนนั้นที่หลังแล้วโยงเอาไว้ ติดที่ฉันนั้นไม่ใช่
อาเขียนเดี๋ยวมันจะเลอะ
Mac.
ใจ
Got no money in my pocket, but I'm already another เห็นปะโอ้มันเส้นเล็กอ่ะ Unless you look like Mick Jagger. Estelle, holy shit, Estelle there. Holy shit, Estelle there. Holy shit, Estelle. Stop.
เพียงคนเดียวเพียงคนเดียว ที่ได้รับ ท่าที ท่าทีทีไหม
ปากกามันยี่ห้อเดียวกันใช่ป่ะ
ที่
You build me up, you break me down. My heart is bound, so you drop me.
With my hands up, you got me now. You got that sound, yeah, you got me.
ของจันต้องใช้อันนี้ รู้ป่ะ เพราะจันเขียนตัวเล็กเส้นมันเล็ก
With my head
ชอบลายมือพี่เอ็มจัง
ก็แย่ละ
เออสงสัยจะแย่แล้วเนี่ย
At the party don't
แกลองเขียนอันนี้เว้ยเชื่อพี่แป๊บหนึ่ง น้ำ
โยนมาให้หนู
ลองเขียนดูบรรทัดหนึ่งถ้าไม่ชอบดูแรก
ไม่ชอบ
อย่าเพิ่งยังลองก่อนดี
เดี๋ยวมันไม่สวยอะมันไม่เหมือนกันน่ะ
เออเ
ไหนลองสิ
ในนี้น้องที่บอกยิ่งลายมือขี้เหร่ขี้เหร่
ออ
แต่ลายมันสวย
เออ
มั่นใจมากเลย แต่พอดูอีกที <laughs> มันไม่ใช่ขี้เหร่มันน่าเกลียดเลยอ่ะ <laughs> ดูอะ ทุกๆครั้งทุกๆครั้งนี่
มันใส่ดอกจันไง
น่ากลัว
อันนี้
<laughs> อันนี้ก็ออกแบ๊วๆมาอีกอันนึงไม่มันใช่แล้ว
หมดอันนี้ปุ๊บ
พี่จำมันเป็นอะไรอะ
มันจึงเป็นความลับ
ไม่ใช่
ที่ไม่ถึงกับสุข
ไม่ใช่ละไม่ใช่
เป็น
ไม่ใช่
ละ
ความ
ละ
Feel like P. Diddy, Grandma glasses.